ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับ Minecraft อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้จะไม่ได้ครับ <laughs> และนี่คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง ครับ ใช่ครับ ผมอัปเดตเวอร์ชันมานะครับ อ่าเดี๋ยวเราเล่นเลย นี่นะครับ มาเล่นเออมาอะไรอันนี้อันนี้ นี่นะครับ ซึ่งนะครับผมไอเอ่อบ้านที่ผมทำคลิปล่าสุดเนี่ยผมไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่าบ้านที่ไม่ได้อัปเดตอะไรเนี่ย ตอนเนี้ยครับ มันจะเป็นยังไง โอเคเรามากันแล้วครับ โอเค เอ่อเป้าหมายของคลิปก็คือ diamond แต่วันนี้นะครับ เป้าหมายของคลิปวันนี้ เอ้ย เป้าหมายของ อี พี ก็คือ diamond แต่เป้าหมายของวันนี้ก็คือเหล็ก ใช่ครับ ผมต้องการเหล็กไปอย่างสูง เพราะว่าผมตอนนี้ผม เออ ผม ผมต้องการ pickaxe เหล็กครับ เพื่อที่จะไปค้า pickaxe เพื่อไม่ใช่ โอ๊ย โอ้โห ทำคลิปหนึ่งชั่วโมงแล้วคือเบลอเลย เพื่อที่จะไป เออ เพื่อที่จะไปแบบว่า ไปขุดเพชร เพชร ครับ นั่นแหละครับ ผมต้องการ pickaxe เหล็กเพื่อจะไปขุดเพชร ทำไมตรงนี้มีแสงสว่างจ้าอะไรเลยเนี่ย โอเค โอเค แต่ประมาณนี้ครับ โอ้โห แสง ผมอยู่ใกล้แสงเลยครับประเด็น ผมจัดกล้องก่อน โอเค เรียบร้อย มาเรามาเริ่มเล่นกันเลยครับ โอเค แสง แสง โอ้ ผมหนีแสง ถ้าคลิปมีแสงเยอะไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ เออ เสียงผมก็ <laughs> มันไม่ค่อยสบายเลยครับ โอเค ผม ตอนนี้ ผม ผมมา happy ก่อนครับ เออ อุ๊ ผมทำไปเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> โอเค มา มา เรามาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนผม ตอนนี้ผมขอกินอาหารก่อน โอ้ย ผมหมดแล้ว โอเค ไปเราไปเลย ผมไม่รู้แล้วครับ ผมลืมหมดแล้วว่ากล่องผมเก็บไว้ไหน อันนี้คือกล่องอะไร อันนี้กล่องเนื้อจะนี่ครับ กล่อง อันนี้อะไร อันนี้ อันนี้คุกเก็ตแซลมอน โอเค เอามา เอา เอา เอาเนื้อมาให้ผมเดี๋ยวนี้ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้มาแล้ว กิน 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 เลือดผมเพิ่มมาแล้ว รอเลือดเพิ่มครับ โอเค มากันต่อครับท่านผู้ชมครับ มา ผมอยู่กับไก่ผมคนดีคนเดิมครับ <laughs> ไก่คนดีคนเดิมของผมมา โอเค โอเคผมรู้สึกดีขึ้นแล้วมา โอเคนี่คือไก่ผมนะครับผม เอาเสริมมา โอเคเออดาบผมใกล้พังแล้ว วันนี้นะครับผมในคลิป episode เนี้ยผมไม่เจอไม่ได้เจอถ้ำเลย นะครับท่านผู้ชมครับซึ่งวันนี้ผมจะหาถ้ำด้วยถ้าจะไม่เจอยังไงก็ไม่รู้แล้วแต่โชคครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปขุด หาเหล็กอย่างที่ผมบอกไปนะครับ โอเค ผมจะเริ่มขุดตรงไหนดีตรงนี้ก่อนแล้วกันอ่ะตรงนี้นะครับเราจะไปขุดเลย pickaxe ผมอยู่นี่โอเคมา ผมจะเร่ง speed คลิปนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมขุดลงมาแล้วผมเจออะไรเนี่ย อ๋อใช่ครับผมลืมบอกไป คือบ้านผมเออเป็นเป็นน้ำอ่าเป็นน้ำทะเลครับใช่ครับ ซึ่งน้ำทะเลแล้วไงคือ ตอนนี้ผมขุดมาถึง กึ่งมหาสมุทร ซึ่งท่านผู้ชมก็ต้องรู้อย่างหนึ่งครับเพราะว่า ถ้ากลางทะเลเนี่ยมันไม่มีถ้ำผมลืมไป ใช่ครับ ถ้าผมขุดลงไปเนี่ย มันก็ผมก็ต้องไปขุดที่อื่นแล้วใช่ครับ บ้านผมแม็กซิมัมแล้ว ครับ โอเค สิ่งที่ผมจะทำก็คือ อุด อุดครับอย่างเดียวเลย ที่เราทำได้ก็คืออุด ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะมาอุดครับผม เราต้องกู๊ดบายบ้านนี้ไปนะครับนะท่านผู้ชมครับ บอกลาบ้านนี้ไปเลย นะครับใช่ครับ บอกลาไปเลย โอ้ยวางไงเนี่ย วางสิเฮ้ย มันวางไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ โอเค วาง โอเค เรียบร้อย ผมวางเรียบร้อย โอเค ทีนี้ก็ ทำไงต่อดี ผม everything เอ่อ everything will be okay ครับ โอเค โอเค อึ๊บ โอเค เราจะขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งผมก็ยังไม่เจอเพชร เลย นะครับ อ่า โอเค ผมจะขึ้นไปเพื่อไปหาเหมืองที่อื่น ครับ ผมจะไปหาเหมืองใหม่ เพราะว่าตอนนี้เราเอ่อขุดจน จนถึงตรงนี้แล้วครับ โอเค ไก่ผมต้องบอกลาไก่ผม ไก่ เดี๋ยวมาใหม่นะ อ่ะ ผสมพันธุ์กันไป เอาตัวนี้ เอาไปกิน อุ้ย ให้ผิดให้ผิดแล้วนะ ฟีด ฟีด โอเค ผสมพันธุ์กัน โอเค ทีนี้มันก็จะออกลูกครับ ดีมาก ดีมาก ลูกมาแล้ว โอเค ทีนี้ไก่ผมจะมีสามตัวแล้ว yes นี่คือบ้าน บ้านผมตอนนี้มี มีไก่สามตัว แล้วก็มีหมาหนึ่งตัว ซึ่ง ซึ่งผมจะบอกนะครับว่าหมาผมหายไปไหนครับ หมามันอยู่นี่ครับ มันดื้อ แล้วมันก็ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย นี่ครับหมาผม มันดื้อตกมาตรงนี้ครับ หมาผมดื้อมากเลย ผม ผมว่าจะพาไปเดินเล่นแต่มันก็ ไม่ มันก็แบบว่าทำให้ผมไม่อยากให้มันไปจูงเดินเล่นก็คือมัน ลงมาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ ผมก็เลยตีมันไปหนึ่งที นะครับ นี่อันนี้มันได้มาจากเจ้าซอมบี้ครับ ผมจะเก็บของที่น่ารำคาญจาก inventory ผมแล้วกัน อันนี้เป็นเอ่อ ถ้าใครถ้า ใครนะครับที่แอดเพื่อนผมไว้นะครับ มีผมมีกล่องไว้ให้แบบว่าโด เออ เดี๋ยวก่อนผมเปลี่ยนดาบก่อนครับ ดาบนี้ใกล้พังแล้ว โอเค แทน แทนอะไรดี แทนอันนี้ แล้วก็ตอนนี้เอา อ่า ผมงงหมดแล้ว เอาไอเส้นด้ายแมงมุมไปตรงนี้ ผม ผมเคลียร์ inventory ผมก่อนครับ รกมากตอนนี้ เออ เอาหิน ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ วางไว้ โอเค แล้วผมก็จะเอาซีด วางไว้ ตรงนี้ เออไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อาหาร โอ โอเคเรา พอเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาไอ้ Gunpowder ไว้ตรงนี้โอเคบ้านผมมีระเบียบขึ้นเยอะ แล้วก็หนังซอมบี้วางไว้ตรงนี้รวมกันเป็นยี่สิบสี่โอเค แล้วก็ไข่วางไว้ตรงนี้ไข่เจียวนะอย่าคิดลึกอย่าคิดลึก <laughs> โอเคซีดก็ด้วย โอเคอันนี้แหละ ที่ผมขุดมาจากใต้น้ำ อันนี้อะ spider eye ไปก่อนโอเคเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับผมจัดเรียบร้อย inventory ผม ทีนี้ผมก็จะเอาอะไรดีเอาดาบอ๋อผมมีดาบใหม่ครับ ใช่ ผมมีดาบสองดาบผมลืมไป ผมจัดผมผมผมลืมไปเลย โอเค มา ไป ถึงเวลาที่ต้องบอกลาแล้วแต่ผมไม่อยากที่จะแบบว่า ผมไม่อยากที่จะเดินไปตรงนี้ครับเพราะว่ามันอันตรายครับ ตอนกลางคืนเราจะหาไม่กัน ใช่มันจะดึกแล้วนอนยังโอเคนอนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำสะพานข้ามครับผม ใช่ครับท่านผู้ชมครับผมจะทำสะพานข้ามครับฟังไม่ผิด ซึ่งเอามุมไหนดี ใช่มุมนี้ต้นไม้ผมลอกหมดแล้วเพราะว่า ผมหาวิลเลเจอร์ไม่เจอ เห็นไหมครับ จะสังเกตว่าต้นไม้โดนผมลอกหมดแล้ว โอเคมาผมจะ ไปด้านนี้ดีไหมด้านนี้ผมไม่รู้ไปด้านไหนดี เอาด้านนี้นะครับ โอเค เลยมาเริ่มกันเลยครับ บล็อกที่ผมจะใช้ก็คือบล็อกหินหกสิบสี่บล็อกนะครับ โอเคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอุ้ย พระเจ้าช่วย ขุด โอเค ไปเรื่อยๆห้ามตกนะห้ามตกนะ ไปเรื่อยๆโอเค โอเค ตอนนี้ผมถึงใบไม้แล้ว ผมจะตัดตรงนี้ใบไม้ออกแล้วครับ แล้วก็จะทำทางลง โอเค แล้วเราก็จะทำทางขึ้นตรงนี้เรียบร้อย โอเคครับท่านผู้ชมครับเรียบร้อย แต่มันจะมี monster มาสิ มันสามารถขึ้นได้ นะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ประตูที่ผมทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ blah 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 ผมจะพังมันครับ โอเค แล้วผมจะเอาประตูครับ ว่ามีพ่อค้า เดี๋ยวผมไปขายกับพ่อค้าซื้อขาย โอ๊ย มีไว้ทำไมนะรั้วเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตัดรั้วตรงนี้นะครับ เพื่อจะจะไปเสริมข้างบนต่อ ครับ อี พี นี้ก็จะแบบว่าการทำเหมืองอย่างเดียวเลยอะครับ ผม ต้องทำเหมือง โอเค ประตูไว้ตรงนี้ ผมว่ามอนก็ไม่สามารถที่จะเปิดประตูได้ ครับ โอเค พอเสร็จมันจะมีบางตัวที่กระโดดได้หรือเปล่า คิดคิดลึกไว้ก่อนครับ โอเค เราก็จะเอารั้ววางไว้เผื่อมีบางตัวที่กระโดดข้ามอย่างนี้ได้ มีปะเออมันได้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  โอเค ผมจะทำบล็อกอย่างนี้ไว้ ไม่ใช่ตรงนั้น โอ้ยตกอีกแล้ว อ่า โอเคโอเค ซึ่งตอนอ่าตอนนี้นะครับ ผมไปอยากอ่าบ้านผมกำลังไปอย่างราบรื่น นะครับ <laughs> ราบรื่นตรงไหนท่านผู้ชมบอก โอเคโอเค ผมจะทำตรงนี้ให้เป็นสี่บล็อกนะครับผมว่า monster ไม่น่าจะมีสมองที่ใหญ่เกินไปอย่าง เอ่อ big big brain meme meme ของผมหรอก ครับ ผมว่านะ ไม่ไม่น่านะครับ เอ่อ monster ก็อาจจะฉลาดกว่าผม <laughs> ฉลาดกว่า Big Brain Meme ตรงนี้วางได้ปะวางได้ โอเค ผมจะวางอย่างนี้นะครับ เป็นประตูบ้าน โอเค อย่างนี้ ผมมีทักษะการสร้างพอตัวอยู่เพราะว่าเล่น Roblox <laughs> เล่น Roblox บ่อยนะครับ โอเค ผมว่าผมจะสร้างเป็นประตูเลยไหมเนี่ย เป็นแบบว่าทางเข้าเลยอะอย่างนั้นอาจจะดีกว่านะครับ โอเค เป็นทางเข้าเลย โอเค สำเร็จ monster ก็ไม่สามารถที่จะกระโดดเซาโค้งมา อันนี้เรียกอะไรไม่รู้ครับ แต่ผมเรียกเซาโค้ง มาหาบ้านผมได้ เพราะว่ามันใหญ่กว่าตัวนะครับ ส่วน monster บางตัวอาจจะกระโดดขึ้นมาตรงนี้ได้อะ ผมก็เลยอาจจะแบบวางอันนี้นิดนึง ครับ ตรงนี้โอเค ผมจะขึ้นไปดูงานข้างบนก่อน นะครับ ผมจะขึ้นไปดูงานตรงนี้ ตรงนี้ผมจะใส่กำแพงกั้น แบบนี้เลยเหมือนแบบหอสังเกตการณ์นะครับ แต่ขึ้นมาไม่ได้ โอเค เสร็จแล้วครับ เราก็จะค่อยๆลงไปนะครับ เราไม่รีบ เราไม่รีบครับ คลิปวิดีโอนี้เราไม่รีบครับ โอเค เรียบร้อย สะพานข้ามแม่น้ำโขงของผม เสร็จแล้ว yes โอเค ดูสวยมาก แต่ทำทำไมท่านผู้ชมบอก เอ้ยพี่พี่เอ้ยไม่ใช่พี่ เอ้ยน้องน้องหรือพี่นั่นแหละครับ เออทำไมไม่เอาไอ้เนี่ยไอ้อะไรนะ เรียกว่าอะไร fence fence เนี่ยไปวางได้สองฝั่ง คำตอบก็คือ <laughs> ไม่มีครับผม นั่นแหละคำตอบ โอเค มา ผมจะ ขุดดิน ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมหาพื้นที่ทำเลก่อน ตรงเนี้ย ถ้าผมเชื่อว่าถ้าขุดไปเนี่ย เดี๋ยวจะ ทำตรงนี้ทำฟาร์มได้ ใช่ ผมว่าผมจะทำฟาร์มตรงนี้ครับ อ่า ใช่ เราสามารถทำฟาร์มตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมให้น้ำเข้ามาก่อน เข้ามา โอเค เพื่อเพื่อเราสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ครับ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ครับ นี่ ผมจะทำฟาร์มกันตรงนี้ครับผม เอ้ยไม่ใช่ทำฟาร์ม โอ้ยสมองผมหนึ่งชั่วโมง ใช่ไลฟ์สดหนึ่งชั่วโมง โอเค นี่ตรงนี้เลย นะแล้วถ้า monster เข้ามาล่ะ โอเค ผม no idea ครับ ไม่มีทางที่จะ no idea ถ้า monster monster เข้ามา โอเค ผมจะทำอย่างนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ <laughs> นี่ผมกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย โอเค เรียบร้อย นี่คือเอ่อ การที่จะทำให้ monster ไม่สามารถเข้ามาได้แบบศูนย์ ไอ คิว ครับ ผม ผมไม่รู้ผมกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย โอเค โอเค ซึ่งผมคิดว่านะครับ monster ก็ไม่น่าจะฉลาด <laughs> ถ้ามันเข้ามา เราก็อาจจะใช้ดาบแทนมัน แต่ว่าถ้าเราเลือดเหลือน้อยล่ะ เราเข้าไปนะครับ ผมมีแผนว่าเราอ่ะจะต้องปิดอุดรู โอ้ย <laughs> ขออภัยนะครับ โอเค ถ้ามันเราต้องอุดรูไว้ ครับ แต่ว่าเราจะมาทำเลยครับ ถ้ามี creeper ล่ะ ครับ หน่อยเดียวเหมือนเดิม ผมจะไปหาถ่านนะครับ เพื่อทำ torch เพิ่ม ครับ เรา speed ต่อท่านผู้ชมครับ ผมมาอยู่ในน้ำอีกแล้ว พระเจ้า คือ โอเค คือผมไม่เอาแล้วก็ได้ <laughs> ออกซิเจนมันจะหมด ออกซิเจน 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 ผมจะตาย จะตาย โอ้ เกือบตาย โอ้ยก็ดูหัวใจผมสิครับท่านผู้ชมครับ หัวใจผมเกือบตาย โอเคโอเค มันวนลูปอีกแล้ว ชมครับ มันวนลูปผมตายอีกแล้ว โอเค นี่คือจุดสูงสุดแล้วใช่ไหม โอเค แผนเดิมครับ กลับมาอีกแล้วครับ แผนเดิมผมกลับมาอีกแล้ว โอเค โอ้ยทำไมชีวิตผมเจอแต่น้ำเนี่ยผมไม่อยากเจอน้ำผมอยากเจอเหล็ก แล้วคือทุกอย่างมันวนมาบ้านผมหมดเลยอะครับท่านผู้ชมครับ จะสังเกตได้นะครับนี่ครับ นี่ครับคือบ้านเก่าของผมครับ ใช่ผมขุดยังไงมันก็มาบ้านเก่า เหมืองบ้านเก่าของผม นี่ครับ คือ เดี๋ยวมันต้อง อี พี หน้าแหละครับ อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะไปหาเหมืองใหม่ พร้อมกับทิ้งบ้าน ไม่ทิ้งนะครับไม่มีทางทิ้ง แต่ผมจะแบบอะไรดีเออ หาเหมืองใหม่อ่ะครับ หาพื้นหาพื้นที่ที่จะขุดใหม่ เป็นถ้ำอย่างเงี้ย ครับเพราะว่าบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านเริ่มต้น ยังไงก็ต้องทิ้งอยู่แล้ว แล้วก็สร้างบ้านใหม่ที่สวยกว่าเดิมนะครับ ซึ่งเป้าหมายเราเนี่ยไม่ใช่การสร้างบ้านไงเป้าหมายเราเนี่ยก็คือการที่จะต้อง ได้เพชร นั่นแหละ ครับ แต่เราอะอยากสร้างบ้าน <laughs> ซึ่งเราต้องการไม้มหาศาลเลย ซึ่งเราจะไปขุดไม้กัน monster เหรอ ไหนอะ creeper หยุดมารบกวนได้แล้ว headshot headshot ยังไม่ตาย อีกทีไป ยังอีกเหรอ โอ้ยพี่คือพี่คือมันอยู่ไกลนะ เดี๋ยวเปิดประตูไปทัก ถ้าเราก็คิดว่าผมจะรอดกลับมาไหมครับเพราะว่าลูกธนูผมไม่มีแล้ว นี่ครับ ใช่ไหมครับผมไม่มีลูกธนูแล้ว โอ้ยโอเค รอดหรือไม่รอดไม่รู้แต่ผมกล้าหาญ ไม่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  yes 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 โอเคนอนไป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 นอน go to sleep sleep at now Jeff Jeff ขึ้นขึ้นไปขึ้นไปปิดตู้ปิดตู้ปิดตู้ปิด นอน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  อีกแล้วเหรอใครอ่ะ นั่นครับใคร ไหน monster ไหน monster ทำไมผมจะนอนไม่ได้ ทำไมผมจะนอนไม่ได้โอ้ยแสงมันก็มาเกิน โอเคไม่มีแสงแล้ว โอเคแต่มันเบลอ มันเบลอเบลอ มันเบลอแทนไม่มีแสง โอเค โอเคครับท่านผู้ชมครับ ไหน monster ถามหน่อยดิไหน monster Where is monster Why I can't sleep Where is monster อ๋อเจอแล้ว You ใช่ไหมที่ทำให้ I ไม่สามารถนอนได้ You ใช่ไหมตอบมาดิ You เหรอ Oops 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 wait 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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเคเกือบตาย <laughs> เกือบตายแล้วใช่ครับอ๋อ เฮ้ยทำไมคลิปวิดีโอนี้มัน กากจัง กากจริงๆครับโอ้ยเข้าไปดิ โมโห นอนได้ยัง เออนอนได้แล้ว โอเค ไปเล่นกับเพื่อนผมดียังดีกว่าเลย โอเค ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน โอเคเราตื่นเช้าวันที่สดใสแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีนะครับ อี พี นี้มีแต่ความสิ้นหวัง